สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องสอนคำนวณสถิติไทยค่ะวันนี้นะคะ กลับมาเจอกันกับแอดมินนี่นะคะ วันนี้แอดมินจะมาแชร์นะคะ ในชุดนะคะการวิเคราะห์จตุรเทพนะคะ ก็จะเป็นการวิเคราะห์นะคะ2ตัวล่างตรงๆนะคะ โดยการนำ4สูตรนะคะมาชนกันซึ่งแต่ละงวดนะคะจะตัวเลขจะไม่เหมือนกันทั้งชุดเด่นชุดรองและชุดกันนะคะ ผลงานที่ผ่านมานะคะแอดมินทำไว้ล่าสุดประมาณ10งวดนะคะ หลุด1งวดหลุดเลยคือไม่มีตัวเลขในจตุรเทพเลยสักตัวนะคะ1งวดนะคะ เข้าในชุดตัวกลับ1งวดที่เหลือเข้าตรงหมดเลยนะคะ8งวดแต่เบื้องต้นเนี่ย แอดมินไม่ได้ทำ paper เก็บไว้นะคะก็จะมีนะคะที่เริ่มทำเก็บไว้ก็คืองวดวันที่16ตุลานะคะเลขที่ออกนะคะ งวดนี้ออก38เนาะแล้วก็มีนะคะงวดวันที่1ตุลานะคะ1ตุลาเนี่ยออก83นะคะ ก็เข้าตรงๆนะคะ83ในชุดตัวเด่นนะคะ ในชุดตัวเด่นนะ แล้วก็งวดวันที่16ตุลานะคะก็เข้าในชุด38นะคะในชุดตัวเด่น9หางนะคะรอบนี้นะคะจะเข้าอีกหรือไม่เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะวิธีนี้นะคะไม่ใช่สูตรใดสูตรหนึ่งนะคะแอดมินขอเรียกว่าเป็นการวิเคราะห์นะคะโดยนำ4สูตรมาชนกันแล้วก็วิเคราะห์ไทม์ไลน์นะคะชนสูตรว่ารอบนี้เนี่ยน่าจะมาในรูปแบบไหนนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันแอดมินขอคนละ1ไลค์นะคะเพื่อให้กำลังใจแอดมินนี่ด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามที่ช่องสอนคำนวณสถิติไทยทั้ง YouTube และ Facebook นะคะพี่ๆท่านใดนะคะกำลังรับชมแอดมินนี่อยู่ทาง YouTube นะคะอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆไว้ด้วยนะคะเพื่อที่เวลาลงคลิปแอดมินลงคลิปไประบบจะได้แจ้งเตือนนะคะ และทางนี้ทางนั้นเป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวแอดมินพูดคร่าวๆก่อนแล้วกันนะคะวิธีการหา การวิเคราะห์แบบจตุรเทพนะคะรอบนี้นะแอดมินจะไม่บอกวิธีการแบบเจาะลึกนะคะทุกคนลองไปดูนะพิมพ์ค้นหาคำว่า4สูตรจตุรเทพนะคะในงวดวันที่16ตุลาดูนะคะอันนั้นแอดมินจะบอกไว้ละเอียดนะคะรอบนี้เดี๋ยวแอดมินบอกคร่าวๆแล้วกันนะคะเริ่มต้นเนี่ยในการวิเคราะห์แอดมินจะนำข้อมูลทั้งหมดมา2ชุดนะคะ ข้อมูลดิบที่แอดมินได้นะคะก็จะเป็น1คือเลขเด่นนะคะทุกคนเลขเด่นของแต่ละสูตรนะคะประกอบด้วย4สูตรชนกันนะคะ4สูตรนี้ก็คือ4สูตรที่แอดมินทำเป็นเลขเด่นนั่นแหละก็คือจะมีสูตร3 2 3 3นะคะ3 1 5 2 2 3 1และ5 1 2 3นะคะเป็นสูตรเด่นล่าง เดินยาว4ตัวนะคะจับชนกันนะคะก็จะเอาข้อมูลมาลงตรงนี้นะคะว่าแต่ละสูตรได้เลขอะไรบ้างนะคะแล้วนะคะแอดมินจะนำตรงนี้มาแปลรหัสนะคะเป็นเลข2ตัวตรงๆไม่ต้องกลับโดยการนะคะเริ่มต้นนะคะแอดมินจะเขียนรหัสว่า43210ความหมายคือนะคะตัวเลขที่ชนกันทั้งหมด4สูตรมีอะไรบ้างชนกัน3สูตรมีอะไรบ้าง2สูตร1สูตรและไม่มีตัวชนเลยไม่มีในสูตรเลยคืออะไรบ้างนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลชุดที่1นะคะซึ่งจากข้อมูลตรงนี้แอดมินจะแปลผลมาเป็นโค้ดลับตัวแรกนะคะเห็นไหมโค้ดลับตัวนี้นะคะมาจากตรงนี้นะคะชนกัน4สูตรมีกี่ตัวไม่มีเลยก็เป็น0ตัวนะคะชนกัน3สูตรนะคะมี3ตัวชนกัน2สูตรมี3ตัวนะคะชนกัน1สูตรนะคะมี1ตัวและชนกัน0สูตรมี3ตัวแปลเป็นโค้ดลับทางซ้ายเรียกว่า03313นะคะ และถัดมานะคะแอดมินจะวิเคราะห์ต่อว่านะคะในงวดนี้เลขที่ออกจริงๆคืออะไรนะคะอย่างงวดที่แล้วเนี่ยออก38นะคะ38เนี่ยหลัก10อยู่ในชุดตัวเลขที่กี่ตัวชนกันนะคะก็คือ3สูตรชนกันเห็นไหม38นะคะ และหลักหน่วยนะคะซึ่งก็คือเลข8อยู่ในชุดตัวเลขที่2สูตรชนกันดังนั้นนะคะโค้ดทางขวาจะเป็นโค้ด32นะคะทุกคนนะ โค้ดทางซ้ายนะคะ03313โค้ดทางขวาคือ32นะคะหลังจากนั้นนะคะพอเราได้โค้ดทางซ้ายและโค้ดทางขวาแล้วนะคะแอดมินจะแปลรหัสโค้ดนะคะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน นี่นะคะเป็นโค้ดทางซ้ายที่บอกเมื่อกี้และโค้ดทางขวานะคะแต่เนื่องจากรอบนี้เนี่ยแอดมินได้อ้างอิงนะคะข้อมูลจากงวดที่แล้วนะคะ อย่างงวดที่แล้วเป็น13งวดเนาะงวดนี้ก็จะเป็น14นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14นะคะ เป็น14งวดนะคะย้อนหลังนะ นี่นะคะข้อมูลแอดมินจะอ้างอิงจากข้อมูลครั้งที่แล้วนะคะแปลโค้ดทางซ้ายและโค้ดทางขวานะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดข้อมูลดิบนะคะที่เราได้นะหลังจากนั้นนะคะแอดมินก็จะแยกเป็นกลุ่มนะคะมาเป็นข้อมูลชุดนี้นะคะ ก็คือเรียงนะคะเรียงจากสูตรที่ชนกัน4ตัวนะคะ นี่ชนกัน4สูตรนะคะมีกี่ตัวอย่างงวดนี้ก็ชนกัน4สูตรมี2ตัวนะคะก็ออก หลัก10ก็คือ4 4นะคะก็ออกรูปแบบโค้ด4 4ก็คือไอ้2ตัวนั่นแหละมาทั้ง2ตัวเลยนะคะเป็นรูปแบบนี้นะแอดมินก็เรียงลำดับเรื่อยๆนะคะจนมาถึงนี่งวดล่าสุดนะคะรูปแบบเป็นแบบนี้03232นะคะซึ่งอยู่ในกลุ่มนี้นะคะเป็นกลุ่มสุดท้ายของรูปแบบที่ชนกัน4สูตรไม่มีเลยนะคะชนกัน3สูตรมี3ตัวนะคะชนกัน2สูตรมี2ตัวชนกัน1สูตรมี3ตัวและชนกัน0สูตรไม่มีตัวเลขในสูตรเลยมี2ตัวนะคะเป็นรูปแบบในโค้ดนี้ความสัมพันธ์แบบนี้นะคะทุกคนนะ ในงวดนี้นะคะลองมาดูนะ ใช่แบบที่แอดมินบอกไหมนะ อันนี้อาจจะดูได้ง่ายขึ้นนะคะนี่นะ4สูตรชนกันเห็นไหมชนกัน4สูตรไม่มีเลยนะคะชนกัน3สูตรได้1 4และ9นะคะนี่ชนกัน3สูตรตัวเลขคือ1 4และ9นะคะชนกัน2สูตรนะคะคือ5และ7นะคะชนกัน2สูตรนะชนกัน1สูตรคือ0 2 6นะคะเห็นไหม0 2แล้วก็6มี1สูตรนะคะแล้วก็ไม่มีเลยในสูตรใดสูตรหนึ่งก็คือเลข3และเลข8นะคะ3และ8ไม่มีเลยนะคะ เป็นรูปแบบความสัมพันธ์นะคะอันนี้คืองวดล่าสุดนะคะทีนี้เราต้องทำนายแล้วว่า งวดล่าสุดเนี่ยน่าจะมาแบบไหนนะคะอันนี้แอดมินทำนายคร่าวๆนะคะเห็นไหมถ้าเกิดว่าอยู่ในรูปแบบความสัมพันธ์ที่อยู่ในกลุ่มนี้ทุกคนดูนะโค้ด0 3 3 1 3นี่คืองวดที่แล้วออกแบบ32นะคะแอดมินก็ทำนายถูกต้องในชุดตัวเด่นนะ32เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่เป็นรูปแบบความสัมพันธ์นะคะในชุดตัวเด่นแบบ32ก็มาจริงๆเนาะ38นะคะในงวดที่แล้ว9หางนะ ต่อไปนะคะนี่คืองวดที่แล้วนะคะดูนะนี่0 3 3 1 3ความสัมพันธ์แบบ32อันนี้คืองวดที่แล้วนะคะ นี่อันนี้นะคะงวดนี้นะ0 3 2 3 2ความสัมพันธ์แบบ33นะคะ งวดต่อมานะคะ0 3 2 3 2ความสัมพันธ์แบบ31นะคะ อันนี้คือที่ออกไปแล้วนะคะจะเห็นว่า2อันเนี้ยนะคะเหมือนกันรูปแบบความสัมพันธ์เหมือนกันแต่ว่า เวลาออก10หน่วยไม่เหมือนกันอันนี้33อันนี้31พอมารอบนี้นะคะความสัมพันธ์เหมือนกับตรงนี้อีกนะคะความสัมพันธ์เหมือนกับตรงนี้อีกดังนั้นเนี่ยแอดมินก็เลยนะคะทำนายรูปแบบความสัมพันธ์เป็น30นะคะ แอดมินจะบอกว่ารูปแบบความสัมพันธ์ที่แอดมินทำนายตรงนี้ค่อนข้างที่จะ สำคัญนะคะเพราะว่าถ้าแอดมินทำนายถูกนะคะก็ถูกนะคะแต่ถ้าแอดมินทำนายผิดก็ผิดนะคะซึ่งรอบนี้แอดมินบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะยากนะคะ ก็คือเริ่มต้นทุกคนดูนะ32ไปแล้ว33ไปแล้ว31ไปแล้วตรงนี้มันจะ3อะไรมันจะมา32อีกไหมหรือมันจะเป็น33หรือจะ31นะคะแต่เบื้องต้นเนี่ยนะคะแอดมินทำนายว่าน่าจะ30นะคะเพราะอะไรเพราะว่า0เนี่ยมันยังไม่มาเลยแอดมินเห็นว่านะคะที่เขาเคยออกไปแล้วเนี่ย ในแต่ละงวดเนี่ยนะคะในแต่ละความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ซ้ำกันเห็นไหมคะอันนี้เป็นรูปแบบ44 43 40 31และ22นะคะ ในบล็อกนี้มันไม่มีอะไรซ้ำกันนะคะแล้วก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรซ้ำกันเนาะ นะคะ ในบล็อกนี้ก็ไม่มีอะไรซ้ำกันนะคะ แต่ถ้ามาบล็อกนี้เนี่ยซ้ำกันหมดเลยคือ 2 2 2 2 2 2 นะคะก็คือชนกัน3สูตรมี1ตัวนะคะชนกัน2สูตรเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะคะก็เลยมาในรูปแบบความสัมพันธ์แบบ2 2เห็นไหมอันนี้นะคะ ชนกัน2สูตรมี6ตัวเลยชนกัน2สูตรมี5ตัวชนกัน2สูตรมี5ตัวนะคะอันนี้ก็จะมาแบบรูปแบบความสัมพันธ์2 2หมดเลยนะคะ แต่นะคะตรงนี้นะคะ เนี่ยบล็อกเนี้ยข้างหน้าเขาเหมือนกันแต่ข้างหลังเราต้องมาทำนายว่าอะไรเบื้องต้นแอดมินทำนายว่าเป็นรูปแบบความสัมพันธ์แบบ30ทำไมถึงบอกทุกคนแบบนี้นะคะเพราะว่าทุกคนอาจจะวิเคราะห์เป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ ดังนั้นนะคะพอแอดมินจับความรูปแบบความสัมพันธ์แบบ30แล้วนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันแปลรหัสเป็นอะไรนะคะ30นี้แอดมินให้เป็นเลขเด่นนะคะทุกคนแต่เรามาดูนะคะเลขความสัมพันธ์ที่เคยออกนะคะอันนี้เป็น10หน่วยนะคะ10หน่วยนะคะ แอดมินเรียงว่าจำนวนสูตรที่ชนกันเนี่ย4สูตรชน4สูตรแบบนี้เคยออกไปแล้ว1ครั้ง4สูตรชน3สูตร1ครั้ง4สูตรชน2สูตร1ครั้งนะคะอันนี้เป็น10กับหน่วยนะ4สูตรชน1สูตรไม่มี4 0ไม่มีนะคะแต่รอบนี้เนี่ยนะคะจะเห็นว่าชนกัน4สูตรไม่มีดังนั้นเราก็เลยตัดความสัมพันธ์แบบนี้ไปนะคะเราจะเหลือความสัมพันธ์แบบนี้ทุกคน ความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ3 3 3 2 3 1 3 0 2 2 2 1 2 0นะคะ แล้วก็มันก็จะเป็น1 1 1 0นะคะแต่1 1 1 0นี่กรณีที่สูตรแอดมินแบบ ไม่มาเลยนะคะ1 1กับ1 0นะคะไม่มาเลยถ้า1 1เนี้ยก็จะเป็น0 2 0 6 2 6นะคะ อันนี้จะเป็นความสัมพันธ์แบบ1 1นะคะ2 6เนี่ย คือแบบสูตรแอดมินแบบ ไม่เข้าเลยอ่ะเข้าแค่สูตรเดียวอะไรแบบเนี้ยนะคะเข้าแค่อย่างละสูตรนะคะก็จะเป็นแบบ2 6อ่ะเพราะว่าสูตรแอดมินดับนะคะก็จะมาแบบ2 6นะคะ ถ้า1ชน0ก็จะเป็น0 3 0 8 1 3 1 8นะคะ6 3 6 8นะคะความสัมพันธ์แบบ1 0นะก็คือแบบกรณีที่สูตรแอดมินแบบไม่เข้าเลยเข้าแค่สูตรเดียวนะคะใน4สูตรเข้าสูตรเดียวเลยนะคะก็จะเป็นรูปแบบความสัมพันธ์แบบนี้ซึ่งถามว่าโอกาสที่จะเป็นแบบนี้มาได้แต่น้อยนะคะเนื่องจากว่าไอ้ที่มันเคยออกไปแล้วยังไม่มานะคะ ประมาณนั้นดังนั้นนะคะรูปแบบความสัมพันธ์ที่มีโอกาสมาก็คือ2กรุ๊ปนี้นะคะ2กรุ๊ปนี้นะซึ่งนะคะอย่างที่บอกว่าในกรุ๊ปตัวเด่นแอดมินเลือกที่30และ20นะคะเด่นแอดมินเลือกที่30และ20นะคะ30เป็นแบบนี้ก็คือ3สูตรชนกันนะคะ ก็คือหลัก10เนี่ยคือเลข3ละก็คือ149นะคะอยู่หลัก10นะคะ30ดูนะ149นะคะชนกับ38นะคะ ก็จะเป็น1318นะคะ4348 9398นะคะชุดนี้นะคะ กับนะคะอีกรูปแบบหนึ่งคือ20นะคะที่ยังไม่เคยมานะ30กับ20นะ20นะคะก็จะเป็น57คู่กับ38นะคะ57อยู่หลัก10 38อยู่หลักหน่วยนะคะก็จะเป็นแบบนี้53 58นะคะเห็นไหม53 58 73 78นะคะแต่5แอดมินเนี่ยดับหลัก10นะคะดังนั้นเนี่ยแอดมินก็เลยให้ตัวนี้เด่นนะคะ73กับ78นะคะแต่ว่าแอดมินชอบเป็นคู่คี่มากกว่าก็เลยเป็น78นะคะที่วงกลมให้นะคะส่วนนี้ก็เหมือนกันนะคะใน3กับ8เนี่ยของแอดมินจะเด่น8มากกว่า3นะคะดังนั้นนะคะในชุดตัวเด่นก็เลยเป็น184898นะคะวงกลมให้คือ18กับ98นะคะรอบนี้แอดมินค่อนข้างที่จะเด่น9มากที่สุดก็เลยเป็น98ให้นะคะแต่ถ้ากลุ่มนี้ก็จะเป็น78นะคะเนื่องจาก5ชนเลขดับนะคะเลขดับนะคะมีไว้ลดต้นทุนนะคะไม่ได้มีไว้ตัดเลยนะทุกคนนะ นี่คือชุดตัวเด่นแต่ความรู้สึกของแอดมินคือนะคะชุดตัวเด่นนี้เลขไม่ค่อยสวยเลยนะคะแต่ว่าทำไมถึงเป็น30กับ20เพราะว่านะคะทุกคนดูนะในหลัก10นะคะในหลัก10นะกับเลขกรุ๊ป1นะคะหลัก10ที่เป็นไปได้คือชนกัน4สูตร3สูตร2สูตรนะคะในกรุ๊ปนี้นะคะก็เป็นไปได้คือ3สูตรกับ2สูตรนะคะถ้าไม่3ก็2นะ อันนี้นะคะเป็น2อย่างเดียวเห็นไหมมันมีแค่เลข4 3 2นะคะดังนั้นเนี่ยแอดมินก็วิเคราะห์ว่านะคะหลัก10น่าจะเป็น3กับน่าจะเป็น2ละนะคะทีนี้หลักหน่วยทุกคนดูนะถ้าในกลุ่มนี้นะคะหลักหน่วยเข้ามาครบทุกตัวเลยเห็นไหม0 1 2 3 4เห็นไหมคะ อันนี้นะคะมีละ1 2 3 0ยังไม่มาก็เลยวิเคราะห์ว่าน่าจะเป็น0นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นเพียงแบบ เป็นเพียงเหมือนเราวิเคราะห์ที่เคยออกไปแล้วนะคะแต่อันนี้ไม่เหมือนเพื่อนเขานะคะนี่อันนี้เห็นไหมคะ1 2 3นะคะอันนี้เป็น2หมดไม่เหมือนคนอื่นเขานะคะ ดังนั้นเลยเป็นที่มาของเลขเด่นแต่ถามว่าชอบไหมนะคะตัวเลขเนี่ย จากที่ทำสูตรล่างไปนะคะสูตรเด่นจับชนกันโน่นนี่เนี่ยนะคะมันผิดแผกไปกว่าเขาเพื่อนแต่การวิเคราะห์แบบ จตุรเทพเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะคะก็เลยจับให้เพื่อนๆดูเป็นชุดเด่นนะคะส่วนนะคะสูตรที่แอดมินจับชนกันนะคะก่อนหน้านี้มันจะอยู่ในชุดนี้ชุดรองกับชุดกันนะคะทุกคนอยู่ในชุดรองกับชุดกันนะแนวทางวิเคราะห์นะคะในส่วนของเลขเด่นก็ไปแล้วทีนี้มาดูเลขรองและเลขกันนะคะชุดรองของแอดมินนะคะจะเป็นรูปแบบความสัมพันธ์แบบ3 1นะคะ ความจริงเนี่ยนะคะ31ก็ไม่อยากเอามาเหมือนกันนะคะเพราะว่ามันซ้ำกับตรงนี้นะคะแต่ว่านะคะมันเป็นยังไงล่ะบอกไม่ถูกนะมันมี21อ่ะมันมี21ก็เลยอันนี้ก็เลยคิดว่าเอ๊ะโอกาสแบบ31มันก็เป็นไปได้นะคะในชุดตัวรองนะให้เป็นชุดตัวรองไว้นะคะเนื่องจากว่าในรูปแบบความสัมพันธ์แบบ32คิดว่ามันไม่น่ามาซ้ำนะคะเนื่องจากดูนะเลขที่แอดมินเรียงมันจะไม่มีเลขซ้ำเลยนะคะยกเว้น22นะ อันนี้มันไม่มีเลขซ้ำเลยนะคะ แอดมินก็เลยคิดว่ารูปแบบความสัมพันธ์แบบ32เนี่ยไม่น่าจะมานะคะรอบนี้แอดมินไม่ได้ใส่รูปแบบความสัมพันธ์แบบ32ให้นะคะแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็ใส่ไว้ได้นะคะ รอบนี้ก็คือวัดดวงเลยว่าไม่เอา32นะคะอ่ะมาดูในรูปแบบความพอไม่เอา32เนี่ยทุกคนมันก็จะเหลือนะคะรูปแบบความสัมพันธ์แบบ33กับ31นะคะ22กับ21นะคะเป็นชุดตัวรองกับชุดตัวกันนะคะดังนั้นแอดมินก็เลือกที่รูปแบบความสัมพันธ์แบบ31นะคะทุกคนนะก็จะเป็นนะคะหลัก10คือ149หลักหน่วยคือ026แต่แอดมินวง2ไว้เนื่องจากว่าในสถิติเนี่ยมันมีโอกาสที่2จะมาแอดมินเขียนไว้นะคะแต่ไม่แน่ใจว่าอยู่ในสถิติอะไรแล้วล่ะนะแอดมินเขียนว่าระวัง2นะคะเพราะว่า ล่าสุดเขาออกอะไรนะ32หรืออะไรนี่แหละค่ะจำไม่ได้แล้วนะคะก็เลยวงตรงนี้ไว้นะคะซึ่งนะคะถ้าหลักหน่วยเป็นเลข2มันก็จะมี1 2 4 2และ9 2อันนี้ก็เลยวงแล้วก็ไฮไลท์ตรงนี้ไว้นะคะทีนี้เรามาดูต่อในชุดสุดท้ายคือชุดตัวกันนะคะมันจะเป็นรูปแบบความสัมพันธ์แบบ33แล้วก็22แล้วก็21นะคะ33นะคะก็จะเป็นในชุดเด่นที่แอดมินเคยให้แล้วนะคะก็คือหลัก10คือ149หลักหน่วยคือ149นะคะก็จะเป็น11 14 19 41 44 49และ91 94 99นะคะแอดมินวงให้ก่อนหน้านี้ให้2ตัวก็คือ91และ94นะคะประมาณนั้นนะและรูปแบบความสัมพันธ์แบบ22นะคะก็จะมี55นะคะ77และ75นะคะ5ดักหลัก10ดังนั้นก็จะมี77กับ75นะคะในรูปแบบความสัมพันธ์แบบ22และสุดท้ายนะคะเป็นรูปแบบความสัมพันธ์แบบ21นะคะ21เห็นไหม21ก็จะเป็น50 52 56 70 72และ76นะคะจะเห็นว่า1เนี่ยของแอดมินเนี่ยจะอยู่หลักหน่วยหมดเลยนะคะดังนั้นแอดมินก็เลยวางไว้แบบนี้นะ21นะคะในกลุ่มนี้นะคะ5แอดมินดับหลัก10นะคะก็จะเหลือ70 72และ76นะคะแอดมินชอบที่72เนื่องจาก2หลักหน่วยก็เลยวง72ไว้ให้นะคะ ประมาณนี้สรุปแล้วทั้งหมดนะคะเด่น10หางรอง9หางและกัน18หางนะคะ 19 กับ 18 นะคะ 9 กับ 8 เป็น 7 ทั้งหมด 37 หาง ใน 37 หางมีชุดตัวเด่นคือนะคะ 18 98 78 นะคะ ที่แอดมินวงกลมให้นะ 1 2 4 2 9 2 9 1 9 4 และ 72 ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 หาง 9 หางนี้นะคะ ตัดลงเหลือ 1 2 3 4 5 6 7 หาง 7 หางนะคะ 7 หางนะคะ มี 98 นะคะ 78 12 42 92 91 และ 94 นะคะ ประมาณนี้นะ ชุดนี้บอกเลยว่าขัดใจแม่นะคะ แต่ว่านะคะ เหมือนจตุรเทพเขาบังคับนะคะ บังคับว่ามันต้องเป็นแบบนี้นะคะ แต่แอดมินก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าจะมาไหมนะคะ ขัดใจแม่จริงๆ ชุดตัวเด่นนะคะ เป็นเลขที่แบบถ้ามาก็เหนือความคาดหมายแต่มันต้องเด่นแบบนี้นะคะ ก็เลยไม่รู้จะยังไงนะคะ ซึ่งแอดมินก็คัดให้แล้วว่าโอเคทั้งมาน่าจะประมาณนี้นะคะ แต่เลขที่นะคะส่วนใหญ่ชนกับสูตรเนี่ยจะเป็นชุด 31 กับชุด 33 นะคะ ทุกคนนะ2ชุดนี้ก็คือนะคะจะเป็นชุดที่ชนกับตัวเด่นส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นชุดที่แอดมินให้ไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เพื่อนๆชอบตัวไหนอย่างไรลองคอมเมนต์กันดูนะคะ แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงแนวทางนะคะ บอกเลยว่าการวิเคราะห์แบบนี้เข้ามาแล้วนะคะ10 งวดเข้ามาแล้ว 9 งวดนะคะทุกคนรอบนี้จะเข้าอีกหรือไม่เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะสุดท้ายนี้นะคะเดี๋ยวแอดมินก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามรับฟังกันจนจบนะคะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะคะ เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ทุกคนรอคอยนะในคลิป 3 ตัวตรงๆไม่ต้องกลับนะคะ สูตรปักหลักของเรานะคะ ให้มาแล้วตรงๆนะคะ หลายงวดมากๆยังไงฝากติดตามกันด้วยนะ สุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี get lucky ถูกลอตเตอรี่ถูกเลข 3 ตัวถูกเลข 2 ตัวนะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะรวยรวยรวยนะคะ รับทรัพย์กันทั่วหน้าในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ